จิ้งจกตุ๊กแกนะครับก็จะเป็นสัตว์ในกลุ่มเดียวกันทั่วโลกนะครับก็จะมีมากกว่า หนึ่งพัน ชนิด ในประเทศไทยเองเนี่ยก็จะมีอยู่ไม่ต่ำกว่าร้อยชนิด ซึ่งถือว่าก็เยอะมาก แต่ว่าจิ้งจกตุ๊กแกที่อยู่ในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะอาศัยอยู่ในป่าในถ้ำจะมีอยู่เพียงแค่ส่วนหนึ่งที่เราจะเจอได้ในบ้าน ถ้าในบ้านเรานะครับก็จะมีชนิดหลักๆอยู่ด้วยกันสองชนิด คนทั่วไปเนี่ยเห็นแล้วก็อาจจะแยกไม่ออกเพราะว่าหน้าตามันก็คล้ายกันมาก แล้วก็จริงๆเนี่ยสองชนิดเนี่ยเสียงร้องมันก็เหมือนกันด้วย ก็คือเสียงที่เราได้ยินอยู่บ่อยๆ ก็คือเสียงแบบจุ๊จุอย่างนี้ใช่ไหมครับ แบ่งได้เป็นสองชนิดนะครับก็คือจิ้งจกบ้านหางหนามกับจิ้งจกบ้านหางแบน ซึ่งก็ตามชื่อเลย ถ้าเราอยากจะสังเกตชนิดก็ให้ดูที่หางตัวหนึ่งก็จะหางก็จะมีปุ่มเป็นหนาม แล้วก็อีกตัวหนึ่งหางเรียบๆแบนๆก็มีคำถามว่าเอ้ยถ้าจิ้งจกหางหลุดล่ะ เพราะว่าเราเคยเห็นอยู่ว่าจิ้งจกเนี่ยมันหางหลุดได้สา